มาค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาต่อกันแถวที่6กันนะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็จุดเริ่มต้นเหมือนเดิมนะคะทุกครั้ง โซ่3เป็นหลักแรกแล้วก็ F 2ครั้งอย่างนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะต่อไปนะคะเพื่อนๆทำโซ่2แล้วเพื่อนๆพันหัวเข็ม2ครั้งอย่างนี้นะคะ แล้วก็ทำ3ครั้งนะคะในช่องเดียวกันอย่างนี้ค่ะ พันหัวเข็ม2ครั้ง ทำ3หลักนะคะ แต่อย่าเพิ่งรวบหมดนะคะ อย่างนี้ค่ะ แล้วต่อไปเราก็รวบพร้อมกันก็จะได้แบบนี้นะคะแล้วก็โซ่ขั้น1 2 3แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ1 2 3อย่างนี้เลยนะคะ ตรงนี้ แล้วถักมาจนถึงตรงนี้นะคะแล้วตรงนี้ก็โซ่2แล้วก็เราก็จะทำแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะอันนี้เขาเรียก1เซตนะคะ ของลายสับปะรดนะคะ นี่ค่ะ1 2 3 1 2 3แล้วเราก็จะได้แบบนี้ประมาณ9หลักนะคะทุกคนนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9เราจะได้ทั้งหมด9หลักนะคะ9ช่องนะคะอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้นะเราจะได้เม็ดข้าวโพด9อันนะคะ9เม็ดนะคะ1 2 3 1 2 3 2แล้วก็3อย่างนี้ค่ะแล้วต่อไปก็โซ่2แบบนี้นะคะ แล้วตรงนี้นะคะเราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ2 3แล้วก็โซ่3แล้วก็1 2 3แล้วก็โซ่2แล้วก็เริ่ม เม็ดข้าวโพดช่องต่อไปก็จะได้แบบนี้นะคะทุกคน นะคะเดี๋ยวทำไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวเรามาขึ้นแถวที่7กันนะคะ มาค่ะเพื่อนๆนะคะมาต่อกันนะคะแอดมินก็ถักมาถึงจุดเริ่มต้นก็คือตรงนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ อย่างนี้เสร็จแล้วก็โซ่1แล้วก็ทำ T อย่างนี้ค่ะพอได้ T เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมนะคะ โซ่3เป็นหลักแรกนะคะเราจะขึ้นแถวที่7นะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะทำ F 2ครั้งอย่างนี้ค่ะเป็นหลักอย่างนี้นะคะ ต่อไปนะคะเพื่อนๆทำโซ่3แล้วเพื่อนๆก็ทำ X ช่องนี้ อย่างนี้ค่ะ แล้วต่อไปก็1 2 3 X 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 1 2 3แล้วก็ X 1 2 3 X 1 2 3แล้วก็ X นี่ค่ะก็จะได้แบบนี้นะคะ นี่ ต่อไปก็โซ่3นะคะแล้วก็ทำ F 3ครั้ง1 2 3แล้วก็โซ่3แล้วก็ทำ F 3ครั้งในช่องเดิม อย่างนี้ค่ะก็จะทำไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆทำไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูแถวที่8กันนะคะ มาค่ะมาต่อกันนะคะต่อไปนะคะ แอดมินจะขึ้นแถวที่8นะคะทุกคน สำหรับ แบบนี้นะคะแอดมินก็จะทำโซ่2ก่อนนะคะโซ่1ก่อนนะคะแบบนี้แล้วแอดมินก็ทำเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ ก็ทำเหมือนเดิมนะคะแล้วต่อไปก็1 2 3เป็นหลักแรกนะคะ แล้วก็ทำ F 2ครั้งเหมือนเดิมแบบนี้นะคะต่อไปนะคะแอดมินจะทำโซ่4อย่างนี้นะคะแล้วก็ทำ X แล้วก็โซ่3อย่างนี้นะคะ แล้วต่อไปโซ่3 1 2 3อย่างนี้นะคะ1 2 3 1 2 3 X 1 2 3 X แล้วก็1 2 3 4ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ตรงนี้นะคะตรงนี้สำคัญนะคะเราจะเพิ่มกอผักกาดนะคะ อย่างนี้นะคะเพื่อนๆดูไว้นะคะ1ได้1กอแล้วแล้วโซ่2ก็จะได้แบบนี้ นะคะ แล้วต่อไปก็ ทำอีก 3F แบบนี้ แล้วก็โซ่2อีก อย่างนี้นะคะ แล้วก็ทำ F 3 ครั้ง 1 2 แล้วก็ 3 นี่ค่ะ เราจะเริ่มขยายนะคะทุกคนนะคะ เดี๋ยวตรงนี้แอดมินก็จะมาทำเพิ่มนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วต่อไปก็โซ่4นะ แล้วเพื่อนๆก็ทำ x 1 2 3 x 1 2 3 x 1 2 3 แล้วก็ x นะคะ แล้วก็ 1 2 3 x 1 2 3 x แล้วก็ 1 2 3 แล้วก็ x แล้วก็โซ่4 4 แล้วก็ทำ f 3 ครั้ง 1 2 3 แล้วก็โซ่2 แล้วก็ทำ f อีก 3 หลัก 1 2 3 แล้วก็โซ่2 แล้วก็ทำ f อีก 3 หลัก 1 2 3 แล้วก็โซ่4 อย่างนี้นะคะ แล้วก็ทำ x ก็คือข้ามไปนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ อันนี้สำหรับ 1 เซตนะคะทุกคนนะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแถวที่ 9 กันนะคะ มาค่ะเพื่อนๆ ต่อไปนะคะ เราจะเริ่มแถวที่ 9 กันนะคะ นี่ค่ะ พอเราถักมาถึงจุดเริ่มต้นก็เหมือนเดิมนะคะ ทำ 3F โซ่2 1 2 แล้วต่อไปนะคะ เราก็ทำอีก 3F ช่องเดิม 1 2 2 แล้วนะคะ ต่อไป 3 พอตรงนี้นะคะ เราก็ทำโซ่ 1 แล้วเพื่อนๆก็ทำ T เหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ แล้วต่อไปก็ทำ 3F เป็นหลักแรกนะคะ ไม่ใช่ค่ะ โซ่ 3 แล้วก็ทำ 2F นะคะ แล้วก็ต่อไปก็ทำโซ่ 4 นะคะ แล้วเพื่อนๆ นี่ค่ะ มาช่องนี้เลยนะคะ ทำ X ช่องนี้ อย่างนี้ค่ะ มันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะคะ มันก็จะลดหย่อนไปเรื่อยๆเลยนะคะ ต่อไปก็ 3 แล้วก็ทำ X โซ่ 3 X โซ่ 3 X แล้วก็ 1 2 3 X 1 2 3 แล้วก็ X อย่างนี้นะคะ แล้วต่อไปโซ่ 4 1 2 3 4 แล้วเพื่อนๆทำ 3F 1 2 3 แล้วโซ่2แล้วก็ทำ 3F 1 2 3 แล้วตรงนี้เราทำโซ่2นะคะ อย่างนี้ค่ะ แล้วตรงนี้ก็ทำ 3F 1 2 3 แล้วก็โซ่2แล้วก็ทำ 3F 1 2 3 นะคะ แล้วต่อไปโซ่4แล้วก็ทำ X 1 2 3แล้วก็ทำ X 1 2 3แล้วก็ทำ X 1 2 3 X 1 2 3แล้วก็ X 1 2 3แล้วก็ X แล้วก็1 2 3 4แล้วก็เหมือนเดิมเลยนะคะ อันนี้เซตหนึ่งนะคะทุกคน แล้วก็โซ่2ก็จะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ พอมาถึงจุดเริ่มต้นเดี๋ยวเรามาดูแถวต่อไปกันนะคะ ต่อไปแถวที่10นะคะ มาค่ะ มาต่อกันนะคะ นี่ แอดมินก็จะจบแถวแล้วนะคะ แล้วก็จะเริ่มแถวใหม่นะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ อย่างนี้ นะคะ แล้วก็โซ่1นะคะ แล้วก็ทำ T เหมือนเดิม แล้วก็ โซ่3เป็นหลักแรก ทำ F 2ครั้ง นี่แบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะเพิ่มโซ่นะคะ เป็นโซ่5นะคะ 1 2 3 4 5แล้วก็ ทำ X ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็โซ่3แล้วก็ทำ X แล้วก็1 2 3 X 1 2 3 X 1 2 3 X แล้วต่อไปก็โซ่5นี่ค่ะ มันก็จะได้4ช่องนะคะ 1 2 3 4นะคะ มันก็จะเป็นแบบ เหมือนใบโพนะคะ เหมือนอย่างเงี้ยค่ะ ขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะทุกคน แล้วตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ทำ F 3ครั้ง แล้วก็โซ่2แล้วก็ทำ F 3ครั้ง อย่างนี้นะคะทุกคน พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะ ต่อไปนะคะ เพื่อนๆทำ นี่ค่ะ ทำ F ตรงนี้3ครั้ง 1 2 3 อย่างนี้นะคะ แล้วต่อไปโซ่2โซ่2ขั้นนะคะ 1 2แล้วก็ F ที่เดิมนะคะ 3หลัก นี่ค่ะ แล้วก็ตรงนี้เราไม่ต้องทำโซ่ขั้นนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ทำ F 3 ครั้ง 1 2 3 แล้วก็โซ่2ขั้น แล้วก็ทำ F 3 ครั้ง 1 2 3 ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็โซ่5อย่างนี้ค่ะ แล้วก็อย่างนี้เลยนะคะ ข้ามแล้วก็ทำ X ในช่องนี้อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ 1 2 3 แล้วก็ X 1 2 3 แล้วก็ X 1 2 3 X แล้วก็ 1 2 3 แล้วก็ X แล้วต่อไปก็โซ่5อย่างนี้ค่ะ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแถวต่อไปกันนะคะ ต่อไปเราจะขึ้นแถวที่ 11 นะคะ ค่ะ อันนี้1เซตนะคะทุกคน มาค่ะ มาถึงจุดเริ่มต้นก็เหมือนเดิมนะคะ นี่ โซ่1แล้วก็ทำ T นะคะ แล้วต่อไปก็โซ่3เป็นหลักแรกนะคะ เราจะเริ่มแถวที่ 11 นะคะทุกคน นี่ แล้วต่อไปโซ่5นะคะ ค่ะ แล้วก็ทำ X อย่างนี้นะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วต่อไปโซ่3 1 2 3 1 2 3 นี่ค่ะ เราก็จะเหลือแค่3ช่องนะคะ เห็นไหมคะ 3ช่อง ต่อไปก็โซ่5แล้วก็ทำ F 3 ครั้ง 2 3 โซ่2ขั้น แล้วก็ทำ F อีก3หลักนะคะ ในช่องเดิม นี่ค่ะ แล้วต่อไปนะคะ เราจะทำโซ่2ขั้นนะคะ แล้วเพื่อนๆทำ 3F ในช่องนี้ 1 2 3 นะคะ แล้วต่อไปนะคะ เพื่อนๆทำโซ่5นะคะ 1 2 3 4 5 แล้วเพื่อนๆก็ทำ F 3 ครั้ง 1 2 3 แล้วก็โซ่ขั้น2แล้วก็ทำ F 3 ครั้งในช่องนี้ 1 2 3 โซ่2แล้วก็ 1 2 3 แล้วตรงนี้ก็โซ่5นะคะ 1 2 3 4 5 อย่างนี้ค่ะ ก็จะได้1เซตนะคะทุกคนนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงเพื่อนๆลองทำดูนะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาขึ้นแถวที่12กันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแถวที่12กันค่ะ มาค่ะ เรามาเริ่มกันแถวที่12กันนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ โซ่1แล้วก็ทำ T นะคะ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็โซ่3เป็นหลักแรกนะคะ แล้วก็ทำ F 2ครั้งเหมือนเดิมนะคะ แล้วตรงนี้ก็โซ่5 1 2 3 4 5 แล้วก็ทำ X นะคะ แล้วก็1 2 3 4เอ้ย แค่โซ่3นะคะ แล้วก็ทำ X 1 2 3 X นะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ได้2ช่องนะคะ แล้วต่อไปก็โซ่5แล้วก็ทำ F 3ครั้ง 1 2 3 แล้วก็โซ่2แล้วก็ F 3ครั้ง 1 2 3 ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วต่อไปนะคะเพื่อนๆทำโซ่2นะคะ แล้วเพื่อนๆทำ F 10หลักนะคะ ในช่องนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วก็โซ่2นะคะ แล้วต่อไปก็ทำ F 3ครั้ง 1 2 3 แล้วก็โซ่2แล้วก็ F 1 2 3 แล้วก็โซ่5นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ทำ X ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะทุกคน อย่างนี้ค่ะ แล้วก็โซ่3แล้วก็1 2 3อย่างนี้นะคะ แล้วก็1 2 3 4 5แล้วก็ทำ F 3ครั้งเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็โซ่ขั้น2แล้วก็ทำ F 3ครั้ง เหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็โซ่2นะคะ แล้วตรงนี้นะคะทำ F 10ครั้งนะคะ2 3 4 5 6 7 8 9 10 2 4 6 8 10นะคะแล้วต่อไปก็โซ่2แล้วต่อไปก็ เหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆทำไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาขึ้นแถวที่13กันนะคะ นี่ค่ะก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ1เซตนะคะทุกคน